เป็นเคล็ดลับ ความอร่อยนะครับ มาตั้งแต่โบราณนะครับ ตั้งแต่เขื่อนป่าสักชลสิทธิ์ยังไม่สร้างเลยนะครับ ผมสูตรนี้นะครับทำกินทำขายสร้างอาชีพสร้างรายได้ครับทุกคน มันหอมแล้วก็อร่อยมากนะครับ เป็นสูตรโบราณมาปรับยุคนะ มาปรับให้เข้ากันกับสมัยใหม่นะครับ กับยุคปัจจุบันนะครับผม เนี่ยน้ำซุปอร่อยแล้วก็น้ำใสนะครับ น้ำซุปกระดูกหมูนะครับซี่โครงหมู แล้วก็หน่อไม้สดๆจากสวนของเราหลังบ้านเลยนะครับผม เดี๋ยวไปรับชมกันด้วยนะครับ ฝากกดติดตามเป็นกำลังใจให้จ๊ะเอ๋ channel ด้วยนะครับ อย่าลืมกดติดตามนะครับผม ไปรับชมกันเลยนะครับ สวัสดีครับท่านผู้ชม วันนี้เราจะมาทำต้มจืดกระดูกหมูนะครับ ใส่หน่อไม้นะครับผม เป็นหน่อไม้สดๆจากสวนหลังบ้านของเราเองนะ นี่ผมจะทำไปใส่บาตรแล้วก็กินด้วยนะครับ มันหอมมากเลยแล้วก็อร่อยมากเลยนะครับ เป็นสูตรโบราณนะครับผมมาปรับนะครับให้เข้ากับยุคสมัยใหม่นะครับผม อืมน่ากินมากเลยดูสิครับ ไปรับชมกันเลยนะครับ เคล็ดลับที่หนึ่งนะครับ ตั้งน้ำให้เดือดนะครับ หั่นชิ้นหน่อไม้ตามชอบนะครับ ชิ้นเล็กชิ้นใหญ่แล้วก็เทลงไปเลยนะครับ หน่อไม้นะครับ แนะนำให้เป็นหน่อไม้ไผ่หวานหรือไผ่กิมซุงนะครับ ไผ่ลืมแล้งนะครับ ต้มให้สุกนะครับ แล้วค่อยนำไปน็อกน้ำเย็นครับท่านผู้ชม ระหว่างที่รอหน่อไม้สุกนะครับ เราก็มาดูเคล็ดลับต่อไปเลยนะครับ นี่รากผักชีกระเทียมพริกไทยโขลกนะครับ ผัดน้ำมันนะครับ จะใช้หม้อผัดหรือกระทะใบใหญ่ก็ได้นะครับผม ผัดให้หอมเลยนะครับ ให้หอม กระเทียมเหลืองพอดีนะครับ แล้วเราก็ นำกระดูกที่หั่นชิ้นนะครับซี่โครงหมู ที่หั่นชิ้นเทลงไปนะครับกลิ่นเริ่มมาแล้วนะครับ เทกระดูกได้เลยครับ ซี่โครงหมูหั่นตามชอบนะครับ ผัดเลยนะครับนี่ ผัดจนกระทั่ง หมูสุกนะครับ ไม่ต้องสุกถึงกระดูกนะครับ แค่ให้ข้างนอกสุกนะครับ หอมแล้วเราค่อยเติมน้ำลงไปนะครับ เติมน้ำเปล่านะครับ ชอบน้ำซุปมากน้อยขนาดไหนก็ตามชอบเลยนะครับ ชอบมากน้อยขนาดไหนนะครับ ภาพอาจจะสั่นๆหน่อยก็ขอโทษขออภัยนะครับผม ถ่ายมือขวามือซ้าย ผัด นะ เริ่มเหลืองๆเริ่มจะสุกนะครับผม ทำแบบนี้นะครับ ก่อนที่เราจะต้มจืดนะครับ จะเป็นเคล็ดลับที่ทำให้ต้มจืดของเราเนี่ยมีน้ำซุปที่หอมอร่อยนะครับ แล้วก็หอมนะครับ กระเทียมพริกไทยรากผักชีที่เรียกว่าสามเกลอนั่นแหละครับผม เราผัดหอมมากเลยนะครับทุกคน เดี๋ยวเราจะเติมน้ำตามชอบนั้นนะครับ เพราะว่าตอนนี้หมูของเราสุกแล้ว แล้วก็จะต้มจนกระทั่งน้ำเดือดเลยนะครับผม แล้วก็ใส่หน่อไม้ ต้มสุกนะครับ เรา จะไปดูหน่อไม้ต้มของเรานะครับ ว่าเป็นอย่างไรบ้าง หม้อหน่อไม้ต้มนะครับ ของเราก็เริ่มสุกแล้ว เดี๋ยวเราจะตักไปน็อกน้ำเย็น แล้วก็เอามาใส่ในหม้อน้ำซุปกระดูกหมูนะครับ ซี่โครงหมูของเรานะครับ เคล็ดลับในการต้มหน่อไม้นะครับ ให้สุกแล้วก็เอามาน็อกน้ำเย็นแบบนี้นะครับ จะทำให้หน่อไม้ของเรานะครับ ไม่ขมนะครับ อร่อยมากเลยนะครับ แล้วเราก็ตักนะครับ หน่อไม้ ที่น็อกน้ำเย็นขึ้นมานะครับ สะเด็ดน้ำเพื่อที่จะนำไปใส่ หม้อน้ำซุปกระดูกหมูนะครับซี่โครงหมูของเรา ตอนนี้น้ำซุปกระดูกหมูนะครับของเราก็เดือดแล้วเรามาช้อนฟองออกนะครับผมถ้าเราช้อนถามว่าช้อนออกได้ไหมหรือไม่ต้องช้อนก็ได้ ถ้าเราทำกินนะครับ ไม่ได้ทำขายก็ไม่ ไม่ต้องช้อนออกก็ได้นะครับผม แต่ว่าถ้าเราทำขายอ่ะถ้าเราช้อนฟองออกนะครับ ช้อนฟองออกจะทำให้น้ำใสน่ารับประทานยิ่งขึ้นนะครับผม สูตรโบราณนะครับ สูตรโบราณของเราก็จะใส่แค่เกลืออย่างเดียวนะครับ เกลือนะครับ ปรุงรส มันจะมีกลิ่นหอมนะครับ ของการผัด สามเกลือนะครับ กระเทียมพริกไทยรากผักชีนะครับผม นั่นก็หอมนะครับ กลมกล่อมตัดด้วยเกลือนะครับ ปรุงรสตามชอบนะครับ เค็มมากเค็มน้อยนะครับผม แต่ยุคนี้สมัยนี้นะเราจะติดผงชูรสรสดีนะฮะแล้วก็จะเพิ่มไปนะครับ ด้วยเกลือนะครับผม แล้วก็ผงชูรสรสดีตามชอบเลยนะครับ เราก็จะใส่ผงชูรส ชอบก็ใส่ไม่ชอบก็ไม่ต้องใส่นะครับ ถ้าสูตรโบราณคือไม่ต้องใส่แล้วนะครับผม วงเกลือนะครับ เค็มๆนิดๆนะครับ ไม่ต้องเค็มมาก แล้วก็รสดีนะครับ ส่วนใหญ่สูตรโบราณก็จะชอบใส่กุ้งแห้งกุ้งอะไรนะ แต่ว่าผมไม่ชอบนะครับ แต่ใครชอบก็ใส่นะครับ อย่ามาม่าปลากระป๋องนะ ผมไม่ใส่นะครับ เพราะว่าผมไม่ชอบกุ้งแห้งนะครับผม ยุคนี้ก็จะติดรสดีนะครับ ก็จะใส่รสดีตามชอบนะครับ และเพื่อความกลมกล่อมยิ่งขึ้นไปใส่ซอสฟ้าเขียวนะครับ ประมาณ ช้อนโต๊ะสองช้อนโต๊ะแล้วแต่ชอบนะครับ อันนี้ไปปรับรสตามชอบเลยนะครับ ครับ ตอนนี้เราก็จะใส่หน่อไม้ลงไปนะครับ หน่อไม้ที่เราไปพักไว้นะครับ ให้น้ำเดือดอีกรอบนะครับผม หน่อไม้ก็จะดูดซับความอร่อยนะครับ ส่วนผสมที่เราปรุงลงไปนะครับได้ดีนะครับให้น้ำเดือดสักพักหนึ่ง ทุกคนครับผมได้เคล็ดลับหนึ่งแต่ผมก็ทำประจำเลยแต่ผมก็ไม่รู้ว่ามันเปื่อยจริงไหมนะครับเนี่ยช้อนสแตนเลสนะให้กั้นหายใจด้วยนะ เนี่ยแล้วก็ทิ้งลงไปแบบเนี้ยเขาบอกว่า กระดูกหมูนะครับเนื้อหมูจะเปื่อยนะครับเวลาตุ๋นนะครับผมก็ไม่เข้าใจว่าจริงไม่จริงฝากคอมเมนต์ด้วยนะครับผมท่านผู้ชมอย่ามาม่าปลากระป๋องนะผมก็ทำจริงๆนะ แต่ว่ามันก็มันก็ได้ผลสำหรับผมผมก็มันก็นุ่ม มันก็เปื่อยเร็วนะครับแล้วทั้งที่เราไม่ต้องตุ๋นเวลานานนะครับผม ตอนนี้นะครับส่วนผสมของเราสุกแล้วนะอ่ะเดี๋ยวเราจะมาชิมรสชาติกันนะครับ ทุกคน เรามาชิมรสชาตินะครับว่า ได้รสตามที่เราชอบหรือยัง อร่อยมากเลยครับท่านผู้ชม น้ำซุป กระดูกหมูนะครับหอมนะครับกระเทียมพริกไทยรากผักชีนะครับหอมมากๆเลยนะครับผม เสร็จแล้วเราจะทำการปิดแก๊สนะครับผม ได้รสตามชอบแล้วปิดแก๊สแล้วก็ใส่หอมผักชีนะครับซอย คนนะครับคนให้ทั่วนะครับ แล้วก็ตักเสิร์ฟนะครับผม ดูสิครับเดี๋ยวจะคนให้ดูนะน่ากินมากเลยครับทุกคน ควันกลุ่นเลยครับหอมทะลุจอไหมครับทุกคน หอมมากเลยครับผม ข้าวร้อนๆนะครับเมนูนี้นะครับผม ครับของอร่อยนะครับผมก็จะทำไปใส่บาตรนะครับแล้วก็กินด้วยใส่บาตรด้วยนะครับวันนี้ทำหม้อใหญ่เลยสองหน่อเบิ่มเลยนะ น่ากินมากเลยนะครับผม ขอบคุณที่รับชมนะครับฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้จ๊ะเอ๋ channel ด้วยนะครับทำกินทำขายทำสวนน้อยๆร้อยอย่างนะครับผมโชคดีเป็นของท่านผู้ชมนะสวัสดีครับ